หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูน้องบีทจัดร้านเลยนะยำครกจกกีนะ นี่นะ FC นะ บอกแล้วผมบอกแล้วต้องได้มาซ้ำนี่มาจากไหนนะ
รังสิตค่ะ
รังสิตเลยนะวัน
เดี๋ยวเราเปิดหน้าก่อนเดี๋ยวหาว่าเป็นหน้าม้า
นี่ เดี๋ยวไปไหนมามาจากรังสิตมากินยำน้องบีท
ใช่
วันนี้มาสั่งกี่กล่องครับ
เจ็ด
เจ็ดกล่องนี่เป็นไงบอกแล้วแซ่บจริงไหม
แป๊บจริงค่ะ
นี่นะ
หันทางนี้เลยแดดส่องตาแล้วอะ
นะเดี๋ยวดูน้องบีทจัดร้านไปเรื่อยๆเลยนะ
ปีฉันอุตส่าห์ขับรถเบนซ์มาหาเธอ
เออจอดไว้ไหน
เน่
นี่
โอ้ค่าน้ำมันเท่าไหร่คะ
ค่าน้ำมันสองพัน
ค่าน้ำมันสองพัน
ค่ายำ
ค่ายำเท่าไหร่น้องบีท
ค่าทางด่วนโดนปรับอีกหกร้อย
โอ้ค่ายำพันกว่าบาท
M 4 M 4
นะบรรยากาศเปิดร้านเลย
ไม่ไม่ไม่ได้เอาขามาด้วยเหรอขากล้อง
เอามาอยู่ครับนะนี่ก็จะมากันขนกันมาแบบนี้เลยนะ รถคันเล็ก ๆ นะ
แต่บรรทุกแน่นนะ
แต่บรรทุกมาเพียบ
สิ่งที่เป็นผู้ชายเป็นอยากรู้
วันนี้วันเกิดน้องบีทนะ Happy Birthday นะน้องบีท
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรบอกบอก FC ไหมอวยพรวันเกิด FC หน่อย <laughs> วันนี้วันเกิดไหมเหรอ
เอาเอาเอาเค้กมาเป่าหน่อยเร็ว
เอาเค้กมาเป่าหน่อยนะ ไม่เอารถทัวร์นะ เอาทัวร์มาลงสักคันไหม
เดี๋ยวหนูเตรียมพื้นที่จอดไว้ให้
นายยำครกจกกีนะอันนี้บริการเปิดร้านเลยนะครับ
ห้าห้าห้าค่ะ
ได้ค่ะ แยกน้ำเนาะ
แต่ย้ำให้พี่กินก่อนตอนนี้
กินก่อนกล่องหนึ่งใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหมเธอต้องเอาเขาออกก่อน
ข้างหลังน้ำขึ้นนะ น้ำทะเลสวยงาม รู้ไหมพี่มาร้องแต่กี่โมงอ่ะ
กี่โมง
ฮะ
ของพี่ก็สาม
สามโมงเหรอ
จริงถามพี่หนุ่มดูดิ
มาตั้งหลักรอเลยเหรอ
ไปกินไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมันอะไร
มันถูกใจน้ำปลาร้าใช่ไหมคะ
ใช่ ใส่อะไรบ้างอะบอกสิ
น้ำปลาร้าสูตรอะไรน้ำปลาร้าสูตรอะไรเบส
ผีไม่บอกแต่กระเทยบอก
แล้วก็ไปซื้อลูกชิ้นจะ จะกินลูกชิ้นอยู่แล้วผีไม่บอกแต่กระเทยบอก
ร้านนี้คนกินคนน้ำปลาร้า
เฮ้ยพีทนี่พี่เอาเอาน้ำยำเยอะๆแต่ของคนอื่นก็แค่หมดไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนแบบว่า
นี่ เป็นรังผักนะครับ
พี่เคยกินร้านนี้ร้านเดียว
เฮ้ยพี่เคยกินมาทั่วประเทศ
ทั่วประเทศไทย แล้วยังไง
พี่ว่าบิดเลย
แต่เนี่ยหนูยังบอกเขาอยู่เลย
เนอะ
อันนั้นหวาน
แต่แต่พี่เป็นคนกินหวานนะนะพี่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนดราม่า
หวานเดี๋ยวโดน
ถ่ายคลิปอยู่นะอย่าอย่าออกชื่อร้านกันนะ
เออเออเออเริ่มเริ่มเริ่มก็บอกด้วยเดี๋ยวว่าจะถ่ายอ่ะ
วางไว้นี่สิ
เดี๋ยวก็โดนนกเมาด่า
ไม่รีบไม่รีบ
แล้วขามันก็ร้อน
น้องอยู่แถวนี้ป่ะคะ
อยู่แถวนี้โอ้
เรียกไง
โอ้ที่ใจจริงหนูก็กินเขาสามวันติดแล้วเนี่ย
เขาใส่อะไรให้เรา
กินมากี่วันแล้วนะ
สามวันติด
สามวันติด
อายุเขาสิบแปด
ใช่ อายุโตก็หนูยังว่าเขาเป็นตุ๊ดจริงหรือเขาเป็นผู้ชายแล้วเขา
เฉลยเป็นอะไร
ใช่หนูว่าเขาเป็น
ลูกค้าอยากรู้เลยเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
เออ
เป็น
บางคนแบบจะแบบ
เป็นกระเท
อยากจะ
ย
เป็นกระเตย
ไอ้นี่ขายก็แบบอย่างเงี้ยใส่ใช
สร้างจุดขาย เอ่อ
ใช่
อันนี้เขาเป็นกระเทย นี่ทานโทษขนหน้าอกน้องเขาไม่มีแล้วนะ
เออใช่
อ้ายโดนดราม่า
แต่เขาด่านะ
มีอยู่แล้วจะตออุยอุยสาวเสือมาจะนั่งร้อน
นี่ รู้ก่อนไม่ไหวแล้วร้อนชิบหาย
ร้อนเนาะ
ปีนี้ก่อนละ
เป็นกระเทยที่มีแฟนหล่อมาก
ว่า
เราก่อนเป็นเมียปะ
หนู
เคยเคยเราก่อนเป็นเมีย
หนูว่า หนูไม่แต่งหนูก็น่าจะดีนะ
นี่
เชื่อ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 
พี่มาจากรังสิต เหรอ เนี่ย
อ๋อเหรอ
โอ้โห
เพียรมากอ่ะ
เพี้ยนหรอไม่เพี้ยนหรอก
เพียร
โอ้เพี้ยนนึกว่าเพี้ยนมากินเยอะ
เพียรพยายาม
อ่ะก็ยำไม่ได้
อันน้ำอะไรน้ำอะไร
เอาก็ยำพี่ก็ไปบ่อยนะแม่แม่แตงอ่ะ
น้ำเปล่าไว้ล้างของล้างมีดล้างช้อนล้างอะไรค่ะ
ล้างช้อนล้างมีดเนาะ
ช้อนอ่ะ อันเดียวกับคนที่ชิม เขาคนละอันเขาชิมกับหัวกันสองคนอันนั้นอ่ะ
นี่สิกับผมสองคน
อืมกลางกลาง
คุณลูกค้าอย่าดราม่าเยอะนะสงสารน้องบีทบีทวันเกิดน้องบีท
จัด
อัพเตอร์ยำก็อีกอย่างหนึ่งพี่ชอบกินกุ้งแก้วแช่น้ำปลาอย่างเดียวกับไก่ทอด
อืม อ๋อ เออใช่ใช่
กุ้งแก้วแกน่ากินมาก
อย่างอื่นเขาไม่เอา
ไก่ทอดหมูทอด
หวาน
เออ
นี่จอดรถเอาเลยเหรอ
ไปเลยพี่ไปมาหมดแล้ว
ใส่เลยเหรอ ลุยเลยเหรอ
เลยแหละมีตรงไหน
ยังยังยังหนูจัดก่อน
อ๋อเป็นแบบเดินสาย
โอ้พี่กุ้งชอบกินยำ
เดินสาย
ขนาดประจวบเลยยังไปเลย
อืม
ใจรัก
มันมาเจอพี่เขาที่ไหน
กินกินทำเหมือนทำกินยำเหมือนทำคีโมเพราะพี่หนุ่มเมืองชลนี่แหละ
อ๋อ
ลง YouTube
อ๋อ
วันนี้วันเกิดแต่งตัวนี่สวยเลยนะ
วันเกิดใส่ของให้เยอะๆหน่อยนะ
ได้ค่ะ มันถูกแล้ว
มันอยู่ตรงนี้แต่ว่ามันไหลเข้าในห้องน้ำ
ตายเกล็ดเธอแพรวพราวมากอะสีทองอะเอ้ยเลย
เนาะ
บีน่ารัก เอาวันนี้ไม่ลืมเมนูนะคะ
<laughs>
ดูดิเอาเมนูลืม เราไหว เตรียมของก็เหนื่อยแล้วเนาะ
ใช่
กลับไปอ่านดราม่าเครียดอีก
เออ หนูเห็นมีคนดราม่าอยู่ เออ อะไรนะพี่
ว่าน้องบีดอะ
สกปรกอะไรนะหนูเห็นอยู่มีหาล่าด่าแม่งไปเยอะเฮีย
หนูไม่ด่าเองนะลูกค้าด่าด่าได้ก็ด่าด่า
นะ คิดได้ไงก็ไม่รู้ ไม่แดกเขายังมาว่าเขาอีกนะ
เอาเขาลงนี้ไม่ได้
ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวติ๊กโดนด่า
ขาดฟ้าเลย
ผงชูรส
แหมว่าเขาแมลงม่วงแมลงวันที่ไหนไม่มีแมลงวันบ้างวะเอาดีดีทีฉีดนะ อาหารทะเล
เอาใบก้อนเนี่ยฉีดฉีดใส่ฉีดใส่ให้หมด
นี่มายืนรออะไรกันเนี่ย
มารอยำค่ะพี่หนุ่ม
มารอกินยำ
ยำสุดอร่อย
มาตั้งแต่
ยำอร่อยเหรอ
อร่อยมากอร่อยมาก
ค่ะอร่อยมากติดแล้วบอก สามวันติดค่ะ
กินสามวันติดแล้ว
ยำกินที่นี่แต่ไปท้องเสียที่บ้านกินที่นี่ไปขี้ที่บ้าน
ที่ที่แตกที่บ้าน
รอบที่แล้วซื้อไปเป็นไงท้องเสียไหม
ไม่เสียค่ะ
น้องอะกินสามวันติดเป็นไงหรือว่า
มีบัตร มีมีบัตรสิบแถมหนึ่งไหมคะร้านนี้
ทำบัตร member ให้
ไม่ใช่ชาไข่มุกนะเนาะโอ้แล้วเขาก็ด่า
ไปเลยของตัวเองเอาอะไรตัวเองกดเลย
ตักไข่
ของของพี่สามไข่ก่อนเลย
จะเอามา
แป๊บนะ
พี่เอากินก่อนสามบาท
ให้ให้ให้น้องก่อนก็ได้
อ๋อ มันอยู่ในนี้หรอ
เอาห้ากล่องอ่ะ แต่ว่าแต่ว่ายำเลยกล่อง
โอ้ยพี่เอาห้ากล่อง อ่ะพี่เอาอยากเอายำเลยพี่เอากินก่อนกล่อง
เออ แล้วก็ให้น้อง
ไหนๆเขาถ่ายรูปหน่อย เอาท่าเอาท่าเอาท่า signature ท่า signature
เมียคุณอีก
ได้ไหน
ท่า signature นี่
เออ
แรงหนีสาวเขาใหญ่จริง
หนึ่งสอง สาม
พี่ได้เอาสากได้ไปตามคนที่ด่า
โอเค
ไม่ใครดราม่ามาสิคะ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละเออ เอาสาวไปตามคนที่ด่า
แล้วใครดราม่ามาสิคะ
วันนั้นเขาใส่ชุดงูเหลือมบอกงูเหลือมกินไก่
คนมันก็ช่างเนาะ
คนนะเออสงสารน้องเลยอ่ะ
เออ ไม่ใช่เราโอ้ยคือเฟซบุ๊กก็มันแบบ มันเนี่ยเนี่ยเนาะ
โห เข้าไปดูใน YouTube ยัง
เอาพี่พี่กุ้งรถไหนนะ
ยัง
โหยิ่งกว่าเฟซบุ๊กอีก
ว่า
ส้มหวาน
คนมันก็คนมันเออ
คือสรรหาพิมพ์อ่ะ
วิจารณ์เก่งอ่ะ
เอาตัวเองมา
อ่ะเคยนั่งอ่ะ
นั่งเลย
ตกแดด
โอ๊ตนี่มันน่ารักเนาะ
เอาเป็นแฟนยังไม่
สั่งได้เลยนะครับ โอ๊ตดูลูกค้าหน่อยลูก
เอาคุณลูกค้าจดเลยค่ะ
ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดา
อันนี้เป็นยำเลยครับ เปิดซิงบิลแรก
ยำ
เออสิ
ยำหีไก่
สามไข่ค่ะ
สามไข่ยำไปเลยนะ
อ่ะไม่
สามไข่ ห้ากล่องนะคะ
กี่กล่องนะ
ห้ากล่อง
ค่ะค่ะ
ตัวเองเขียนเลย
ห้ากล่องของใครเอ่ย
นี่นี่ FC อยู่นี่ค่ะ กุ้งค่ะ
กุ้งครับ
ขับรถมาจากรังสิตค่ะ
มาจากรังสิตเลยนะครับ
อร่อยจริงค่ะ มารอบสองแล้วค่ะ
เป็น FC ของใครเนี่ย
FC พี่หนุ่มเมืองชลค่ะ
อร่อยจริง
อร่อยจริงไม่น่ามาค่ะ
มาซ้ำนะวันนี้นะ
มาซ้ำดราม่ามันก็ไม่ดราม่าไม่น่ามาด้วย
เออ เออ
เอาน้ำเยิ้มๆ
นี่เหรอคะ
น้ำปลาร้าสูตรผีไม่บอก
แต่กระเทยบอกค่ะผีไม่เข้าฝันมาบอกนะคะ ของอร่อยแบบนี้
หนุ่มเมืองชลชาแนล เพิ่มชอช้างไปอีกตัว
ปลาร้าด้วยค่ะ ทุกกล่อง
Channel อีกเหรอ
อืม
อืมมันใส่อะไรลงไปมั้งเนี่ย
นี่ไหม อ๋อน้าอยู่เมืองชนเหรอ
แบบนี้
ดูดูคลิปล่าสุดดูคลิปล่าสุดน้องบีทน้องบีทน้องบีท
ว่ามันมีคนว่าพูดไม่ได้
พี่น้องเอาเปลือกทิ้งมั้งก็ได้
เลื่อนเลื่อน ข้างล่างสุด
ทิ้งอยู่
ใส่กี่ลูกแล้วน่ะ ลูกละเจ็ดบาทนะลูก
สองลูกครึ่งแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหแล้วมะนาวก็ร้อยอีกแล้ว
อ๋อ ขนาดนั้นเลยเหรอ เออทำไมเออขนาดนั้นอ่ะ นี่ก็หน้าเรียนกลางอย่างเนี้ย
มาเลยค่ะหน้าไม่รอหน้าไม่งอรอไม่นานค่ะ
อันนี้เป็นคำพี่โจนะครับ หน้าเป็นงอเราอืมน้ำปลาร้าหอม
อุ้ยหอม
ยัว
ยั่วอะไรยั่วเพชรเปล่า
ยัวเพจ
ยั่วเพศ
อะไร
ก็มีคลิปก่อนหน้านี้อีกไอ้บีนเข้าไปด่าเขาเนี่ย
คนพ่อ
มาไก่เตย ยังยังอยู่ยังไม่เป็น
ยังไม่เป็น
QC ทำงาน
นั่นน่ะสิ
นี่คนนี้มาซื้อจาก
ภาพก็จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ วันนี้เราถ่ายแต่วันเลยนะ เปิดร้านเลยนะครับ
มาจากรังสิต
มาดีแล้ว
ใช่สาวัตติ
อันนี้เป็นยำสามไข่
หืมไม่นี้
กินที่นี่ไปขี้ที่บ้าน
วันนี้น้ำเยิ้มนะ
ฮะ
น้ำเยิ้มน้ำ
อะไรเยิ้ม
เยิ้ม
น้ำอะไรเยิ้มครับ
น้ำเยิ้มค่ะ
น้ำอะไรเยิ้ม
อันนี้ก็จะให้ดราม่าทะลึ่งอีกแล้ว
ไม่ได้
น้ำยำเยิ้ม
น้ำยำเยิ้ม
เออ
นี่
ยั่วๆเลยจ้า
ตัวเพศ
คงไรถ้าไม่อร่อยโทษอุ๊ดนะ
ไม่โทษใคร
เขาทำสูตรของเขาเป๊ะอยู่แล้วเขาแกล้งให้ชิมไม่เฉย
ใช่แก้ให้ชิมไม่เฉย
โอ้หนูเห็นชิมจนติ๋มไม่ต้องกินอะไรแล้วเนาะ
อืม
กินยำเหมือนทำคีโม
อืม
อ่าทำได้กี่โมง
มาซื้อได้เลยค่ะ มาจดได้เลยค่ะยำอร่อยค่ะ
นี่ไงเขาจบ
อ๋อก็เลยเรียกว่าจกกี
ไม่ต้องให้เยอะเดี๋ยวขาดทุน
นี่นะจกกันอย่างนี้เลยนะ
โอ้
โอ
ลูกค้าดูเม้นู
โอ
ยจุก้จุกๆอ่ะเฮ้ยวันนี้วันเกิดนางจุกจุกๆโอ้
ย โอ้ยจุกจุกๆอะมันเนี่ยมันเกิดอะ
ย จดได้เลยค่ะ คุณลูกค้าหน้าไม่งอรอไม่นาน
โอ้ย ไข่ปูอะ
แล้วในเพจเขาบอกว่ารอเป็นชั่วโมงเลยนะพี่
อันนี้ยังคิวแรกๆอยู่ก็
อันนี้คิวแรกๆอยู่เลยรอไม่นาน
อร่อยจริงพี่ไม่อร่อยนะ
ไหนไหนดูหน่อยดูใกล้ๆหน่อย
อือหือ
โอ้ย
อืมจุกจุกโคตรจุกอะวัน
มีแต่ปู
โอ้ยจุก
เนี้ย
ใส่ยำค่ะ
อ่ะเออ
แมงดาก็น่ากินว่ะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวชิมให้
เอามือเอาไข่บนแมงดาเปล่าหรือเอาไง
มาชิม
นี่ลูกค้าเริ่มเข้าแล้วนะครับ
ลูกค้าเริ่มเข้าแล้วนะคะ
ไม่ค่ะ
ต้อมอยู่ในโอ๊ต
พี่เราสมัครไอ้นี่ไงพนักงานอีกไหม
พอพอได้
ยื่นเมนูให้เขาหน่อยครับ
เมนูค่ะ
อืม
อืม
กินยำเหมือนทำคีโม
นะจุกๆเลยนะ สามไข่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค
รับประทานเลยค่ะ
นี่
่ะ
มาจากรังสิตนะ
นี่
ได้กินแล้ว
ได้กินแล้ว
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
แล้วตัวเองเอาอะไร
สามโมงค่ะ
สามโมง
หนูนี่
นี่กินอะไร
เธอ
แบบนี้ห้ากล่องค่ะ
ได้น้ำหมดเลย
แบบนี้ห้ากล่อง
เดี๋ยวเซียวมึง
มีแยกนะมี
อ่ะชิมให้ดู อุ้ยเยอะ อืม
อืม
อร่อยค่ะ
รสชาติเหมือนเดิมไหมเอาจริงเอาจริงเหมือนเดิมไหม
อร่อยจริง
เหรอ
ค่ะ
ปลาร้าสูตรอะไรครับ
ผีไม่บอกแต่กระเทยบอกค่ะ
อืม
เอา
อย่าหาทำ
อร่อยจริงจริงไหมคะ
กินปลาร้า
อ๋อเหรอ
โอ้ยไม่กินปลาร้ามาไม่ถึง
กินปลาร้า
แต่แต่ปลาร้าเขาอร่อยนะ
เออไม่กินอ่ะ
ลองดูปลาร้าเหมือนไม่ได้กินเลยที่เนี่ยจริงๆ
ฮะ
ยำใส่น้ำปลาไปกินที่อื่นก็ได้มาร้านนี้กิน
ลองดูปลาร้าเขาไม่มีกลิ่นจริง
เขาพูดไม่ได้พูดนะน้องบิม
กินปลาร้า
ๆลองดู มาจกกีไม่กินปลาร้ามาไม่ถึง เชื่อพี่หนุ่ม เชื่อพี่หนุ่ม
ช่วยเป็นหนุ่ม
เชื่อพี่หนุ่มอุ้ยอร่อยจริง
เออ
เรียนแบบหนูก็ได้นะ อร่อยจริง เนี่ยยำแบบยำสามไข่
จริงๆมันมีสี่ไข่นะตัวเอง
สูงสุดมันมีห้าไข่ ไข่แม่ค้าไข่หนึ่ง
หกไข่สิห้าไข่ก็ไข่แดงไง ไข่ที่หกก็ไข่แม่ค้า
อ๋อ
เอาแล้วไงพี่หนุ่ม น้องบีทบอกหาเรื่องให้อีกแล้ว อืมเดี๋ยวนี้ก็พัฒนานะน้ำมะนาวไม่ใช่มือบีบแล้วนะ
ไม่ไหวค่ะ
นิวร็อก
นิ้วรอก
ก็มือเป็นงี้แง่งขิงอะน่ะ นิ้วล็อก
กี่ลูกแล้วเนี่ย
เราลืมแล้วกี่ลูก
ใส่มะนาวไม่ยั้ง
ใช่แต่มะนาวไม่ยั้ง
อืมหอมมะนาว
ได้แบบ สู้ชีวิต
แล้วถ้าสมมติคนอย่างเงี้ยแล้วมะนาว คนเข้าไปแล้วมันขมไหมเปลือกมะนาว
ไม่ขม
ไม่ขมเลยจริงๆไม่
อ๋อ
วันนั้นใส่ไปซะเต็มเบาเลย
เหมือนยำมะนาวอ่ะ
อันนี้ยำอะไรครับน้องบีท
เอ่อยำแซลมอนกับยำไข่ปลาแยกน้ำนะคะ
อืม
ตอนนี้นั่งสบายท้องเสียเนี่ยเออตั้งแต่ตั้งแต่ไฟดับ
อืม
รู้ไหมคุณหนุ่มตั้งแต่ไฟดับวันนั้นหนูเลยมานั่งกินอ่ะ ไฟดับอ่ะ
ไหน
ไฟดับหน้าตลาดทรัพย์สินน่ะ
อ๋อ
เลยมานั่งกินเนี่ยแหละ
หมูยอไข่แดงหอยนางรมนะครับ
ก็เลยติดใจ
ก็มาทุก
อืม
ปลาร้าไหมครับ
วัน
ใส่ปลาร้า
ก็ไหนบ้านหนูอยู่ตลาดทรัพย์สินนั่นแหละ
อ๋อ
หนูยังใกล้นะ ดูพี่ดิ
เจอพี่ไกลอ่ะ จะกินทีโอ้โหไม่ไหวอ่ะ ต้องขับมาถึงนี่
ถ้าอร่อยจริงนะชลบุรีก็เหมือนปากซอย
โอ้ทางด่วนขับเร็วก็โดนปรับอีก
โดน M4 M4 ค่าทางด่วนหกสิบค่าปรับหกร้อย
นี่หนูว่าหนูว่าให้เขากินฟรีเหอะยำอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเขาพัดเดี๋ยวเขาไม่เขาขาดทุน
ของหนูหมูยอไข่แดงยำเลย ไม่ล้า
นี่ยำไข่ปลาเลเซียว
ใช่
ให้จุกขนาดนี้เลยน้องบีทหนูประชดใครหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โชดค่ะ
ไม่ชดนะ
อร่อยอ่ะ กินยำร้านกระเทยไทยขอลมหายใจให้คนทำ
ไข่ปลาเมื่อวาน อันนี้ชิมเอง
มีคนแล้วนะ
อันนี้ชิมเอง
ดูไปเท่าไหร่วะ
เป็นไงครับ
โอ้ยมันเยอะแยะ
เป็นไงครับ
ใส่วิกนี่คือผมร่วง
เกินหกสิบอะ
ห้าร้อย
ใช่แล้วค่ะ
ดูเมนูได้เลยจ้า
เนี่ยค่ะ อร่อยจริงพี่จดเลยค่ะ หน้าไม่งอรอไม่นาน
ของหนูยำเลยนะ หมูยอไข่แดงไม่ล้า
หนูโอนแล้วนะก่อน เท่าไหร่คะพี่น่ะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบอันแรกเหรอ
ใช่ ไอ้แยกน้ำอ่ะ
สองร้อยอ๋อสองร้อยหกสิบบาทแยกน้ำห้าบาท
สองหกนะคะ
สองหก
อืมอร่อยวันนี้คนเยอะ ตั้งแต่จอดรถยังไม่ว่างเลย
โอนแล้วนะ
คะ
ขอบคุณค่ะ
หนูอ่ะแปดสิบนะไก่รวมไก่รวมเหรอ
ไก่ไหม หนูยังไม่ได้รวม ของพี่เขายังไม่ได้ทำ
อ๋อ
ต่อด้วยยำเลยครับ
หมูยอไข่แดงไม่ปลาร้าค่ะ
หมูยอไข่แดงไม่ล้า
ลาสิ
อืม
ปูมากุ้งสด
นี่หนูเอาล้ามา
อ๋อ ไปกินด้วยกันเหมือนเดิมแหละ ลองไปชิมปลาร้าดู
เออ
ลองไปชิมปลาร้าดูอร่อย
นี่ลองชิมปลาร้าพี่ก็ได้
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
ปลาร้าน้องมิกอร่อย
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่งเมนูนะครับ
ก็เราไปเรามาตอนแรกไงนี่เขามาเขาเหมือนเรียกมาแล้วนะ
น้องบิ๊กมาปั้งที่ไรรถติดทุกที
เสร็จแล้วเหรอ
พี่แล้วอย่างนี้วันศุกร์คนไม่เยอะหรอศุกร์ศุกร์ศุกร์มีตลาดนัดด้วยอะ
เสาร์อาทิตย์คนเยอะ
ใช่ไหมมีแบบทำไม่ทันไหม
เริ่ม มีเสาร์อาทิตย์แหละ
ลูกค้าก็ไม่ช่วย
มือเป็นระวิงอ่ะ
มีจนอยากจะกลับบ้านอ่ะ
เออ
กี่โมงถึงจะหมด ประมาณกี่โมง
อยากอยากทิ้งบินกลับบ้านไปเลยอ่ะ
อ๋อ
อุ้ย
พี่ถูกหวยแล้วว่าเหมาพี่เขาหน่อยถูกหวยอ่ะ
นี่เป็นหมูยอไข่แดงไม่ปลาร้านะครับ เต็มนะ
กินหน้าร้านทำไมอ่ะอร่อยจริงไปแล้วเหรอโชคดีนะคะ เออสงสัยไอ้สีแดงๆขดๆนี่อะไรอ่ะ
กุ้ง
กุ้งป่นนี่จะใส่เฉพาะไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหมฮะน้องบีท
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอเคครับ มันจะเพิ่มความนัวลงนิดนึง
มันจะเพิ่มความนัว
เพราะว่ากุ้ง ปลาร้าไหมครับ
มีดดำมานะ แมงดาไม่ปลาร้าอันเดียว เองก็ใช้มีดนั้นไปสิ
ของพี่อีกสี่กล่องนะแยกน้ำ
เป็นหมูยอไข่แดงนะไม่น้ำปลาร้านะ โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชลชาแนลด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกัน EP หน้านะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับทั้งนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Happy Birthday นะคร
ขอบัคุณค่ะ
บ